สวัสดีครับ พบกันในวัน Fruit Simulator หลังจากที่ผมหายไปนานเนาะก็ขอโทษด้วยนะ สำหรับใครที่รอคลิปใหม่อยู่ก็มาแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็อยู่ในอัปเดตของเกียร์ห้าเอ่อ Treasure Hunt แล้วก็เอ่อ Super Boost ก็คือล่าสุดนี่แหละ นะตอนนี้นะ ก็หลังจากที่ผมหายไปนาน ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ลง raid มังกร ลง raid Sun God หรือว่า ผลยางเกียร์ห้านั่นเอง ก็ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปหากุญแจก่อน จาก raid มังกรนะครับ นี่เราก็มาที่ตัวนี้ก่อนเลย เป็นไคโด ตีตัวนี้ให้ตายเลย แล้วเราก็เอ่อเนี่ยเลือดมันประมาณ สามจุดสี่ห้า ทีเนาะ พอเราตีแล้วก็จะมีโอกาส drop เป็น กุญแจครับ กุญแจลง raid ของมังกร หาแป๊บ อ่า ไม่น่าจะใช่ นี่ Dragon Key โอเค ถ้ามีแล้วเก็บไว้ก่อน เพราะว่าจะยังไม่ลง เดี๋ยวจะพาไปหาอันอื่นต่อ แล้วก็ตอนนี้นะครับเอ่อ raid ต่างๆ จะโดนยุบรวมนะไปอยู่ที่เอ่อนี่ Amazon Lily หรือว่าเกาะแรกของเราเอง นี่นะเกาะนี้นะ Amazon Lily โดนยุบรวมไปแล้วนะ ก็คือลงได้ที่เดียว raid ประจำตัวประจำเกาะจะไม่มีแล้ว แล้วก็มานี่ครับ เป็นเกาะใหม่เกาะโอนิงาชิมะ เป็นรูปหัวกะโหลกควายแดง นี่ในเกาะก็จะประมาณนี้เป็นเกาะเล็กๆอ๋อเป็นส่วนเพิ่มเติมมาจากเกาะ Flower Country อ่า อันนี้เป็นเพจวันหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ก็ตีเจ้าพวกนี้นะครับ ทำ quest เวลตอนนี้จะตันอยู่ที่หกหมื่นสองเองตีพวกนี้นะ แล้วก็ มันจะ drop เอ่อของให้เราด้วย นี่ก็คือนี่ เอ่อ เป็น อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ นี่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 เป็น Special Water นะครับ พอเราได้อันนี้มาใช่ไหมเราก็ขึ้นมาบนนี้ ป๊อปป๊อปป๊อปจะเจอกับไคโดอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้เราไม่ต้องตีนะ เพราะว่าตีไม่ได้นั่นเอง อันนี้เหมือนจะเป็นตัวที่กำลังเอ่อ ดื่มอะไรให้มึนเมา นี่ครับ แล้วก็ มีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้เนาะ คือการที่เราเอาแก้วน้ำมาให้เขา พอเราเอาแก้วน้ำให้เขาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า แก้วนี่แหละ อ่ะ ให้เรื่อยๆ โอเค อาจจะเหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวผมใช้ auto click แป๊บ ถ้ากดกดเองเหนื่อยแน่นอน โอเค เริ่มใช้ auto click แล้วนะ เพราะว่าไม่ไหว มันต้องกดตั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งแล้วนี่นี่นี่ อ่า เราให้แก้วน้ำจนกว่าจะขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองแบบนี้ แสดงว่ามาแล้ว อะไรมา เกาะลอยฟ้าครับ เกาะลอยฟ้าที่มีลูฟี่อยู่ใช่ไหม เราต้องไปตีลูฟี่ที่อยู่บนเกาะลอยฟ้าเพื่อหากุญแจอีกทีนึง รู้สึกว่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ ในการทำผลตื่น แต่ก็คงจะคุ้มแหละ โอเค ผมขอเตรียมตัวเพื่อไปตีลูฟี่ก่อนนะ พอมีตัวหนังสือสีฟ้า เอ้ย สี สีอะไรนะเมื่อกี้ สีเหลืองสิ อ่า สีเหลืองขึ้นแล้วใช่ไหม ให้เราบินขึ้นฟ้าครับ เพราะว่าเกาะนี้จะลอยฟ้าอยู่ เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นเปล่า ยังไม่มีใครเห็นเนาะ ผมก็ยังไม่เห็น บินไปเรื่อยๆ อืม ตามหา ตามหา อ่า นั่นไง เห็นไหม ทุกคนเห็นหรือยัง โอเค นี่แหละที่มันมีน้ำตก ไหลลงมานี่แหละ ไปเลย ก็นี้ขอเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าไกลเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะรอนาน ผลที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นผลมังกรตื่นนะครับ อ๋อ ก็มีความแรงอยู่พอตัว นี่เกาะ พอ พอมีเกาะลอยฟ้าเนาะ เกาะที่เราไปเสกมาเมื่อกี้มันก็จะมี เอ่อ ตาสีแดงๆอ่ะ แสดงว่ามีเกาะลอยฟ้าอยู่ อ่า เลือดก็จะประมาณหนึ่งร้อยกว่าทีนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยทีมันคือเท่าไหร่ เรียกไม่ถูก มองไม่ออก โอเค ขออนุญาตตีแป๊บ ก็สำหรับมังกรของผมเนาะ เอ่อ สเตตตันตีได้ สี่สิบสี่จุดแปดสี่ ทีนะครับ ถ้าเปิดฮาคิราชันด้วยนะ จะว่าแรงไหมก็ ก็แรงอยู่ แต่คงไม่เท่า ตอนนี้คงไม่เท่า เอ่อ เกียร์ห้า แล้วก็ยูรุ วี สาม โอเค เมื่อตีลูฟี่แล้วนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ Sun God Key เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา Sun God Key อ่า เป็นแบบนี้ Sun God Key นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ ก็มีโอกาส เอ่อ drop ยากอยู่พอสมควร แล้วก็เราสามารถไปเสกเกาะลูฟี่ได้อีกที ประมาณ ห้าถึงหก นาทีหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น พอตอนนี้เราตีเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องรอ ห้า นาทีเพื่อไปเสกที่ไคโดเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้ผมแนะนำการ เอ่อ ไปหากุญแจเนาะ ต่อไปผมจะพาทุกคนมาดู เอ่อ แบบใหม่ หลายๆอย่างที่เข้ามาก็คือมีนี่ครับ ไตเติ้ล ไตเติ้ลก็คือที่เขาเรียกกันก็คือฉายา นี่ที่ใส่อยู่ข้างบนอะ Sky Calling ตรงนี้นะครับ ที่ผมมี มันก็จะเป็นเอ่อฉายาที่เอาไว้บวก buff ต่างๆในตัวเรา เราต้องมี spin token ด้วยนะนี่ ตอนนี้ผมมีสี่ใช่ไหม spin token คืออะไร spin token คือหน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้ครับ not tradable ก็คือเทรดไม่ได้เนาะ use to spin for title หาได้จากตรงนี้ นี่ สิบห้า daily coin ซื้อมาแล้วอันนึง ใช้หินเขียวก็หินเขียวเนาะ เราไปนี่ครับ spin ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดระดับนะครับ ที่ดีที่สุดก็จะเป็น Divine รองลงมาก็ Mythical นี่ผมลองสุ่มให้ดูนะ เมื่อกี้ผมมีห้าตอนนี้เหลือสี่ละ ผมจะได้อะไรทุกคน และแน่นอนครับ ปกติผมได้กากอยู่แล้ว เห็นไหม ได้ Uncommon สีฟ้าเนาะ มันไม่จริง อ่า นี่พอผมกดรับไปแล้วใช่ไหม พอผมกดรับไปแล้วก็จะไปอยู่ในนี้ใต้ตึก เมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ นี่นี่ ก็เราจะดูว่ามันเป็นระดับไหนนะครับ เราดูที่กรอบเนาะ นี่เห็นไหม ตัวนี้เมื่อกี้มันเป็นตัวหนังสือสีฟ้าใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเป็นสีเหลือง แล้วกรอบสีฟ้า นี่ อันนี้ก็จะกรอบสีรุ้ง แสดงว่าเป็นระดับรุ้ง ระดับเทา แล้วก็อันนี้เป็นระดับแดง มีอยู่สองอัน แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นสีฟ้าเขียวเหรอ เป็นระดับที่ดีที่สุดก็คือ Divine นั่นแหละ สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่การอัปเกรดก็จะใช้เงินเป็นจำนวนมาก ทุกคนก็อย่าอัปเกรดไปมั่วล่ะ บางอย่างถ้าไม่ดีจริงๆก็อาจจะทำให้เปลืองเงินนะครับ นี่ Title Slot ก็สำคัญเนาะ ตอนนี้ผมมีอยู่หกใช่ไหม ผมคิดว่าทุกคนอาจจะมี อ่า เริ่มต้นมีคนละสอง Title Slot ก็คือสามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับ นี่ Title Slot ตอนนี้ผมมีหกก็ Title Slot สามารถซื้อได้ใน อ่า ร้านเกมพลัส อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อ่ะ นี่เป็น Title Skip นะครับ ก็เราไม่ต้องรออ่ะ เราหมุนแล้วมันก็ได้เลย นี่นี่ Title Slot Item นะครับ นี่ผมมีอยู่หกใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาอันเมื่อกี้นี่ ระดับฟ้าผมไม่อยากได้ อ๋อ อันนี้มันจะ มันจะมีบัฟต่างๆเนาะ เพิ่มสำหรับแต่ละผลด้วยนะ นี่ผมลบไปแล้ว ตอนนี้ผมก็สล็อตว่างเหลือหนึ่งนะ จากหกเต็มหกก็เป็นห้า ห้าเต็มหก นี่บัฟต่างๆนะ มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในหลายๆด้าน ยิ่งถ้าเป็น device ก็จะยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ อ่าต่อไปผมจะแนะนำอะไรอีกนะ นี่ Treasure Hunt เนาะ ก็มันจะเหมือนอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร Battle Pass หรือว่าอะไร ก็คือเราทำ quest นะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกได้ต่างๆ ก็ระดับสูงสุดที่ ห้าสิบ ก็จะได้ฉายาฟรีด้วยนะ Great Pirate แล้วก็ข้างบนนะครับ ช่องข้างบนเราจะเป็นแบบพรีเมียม ก็สามารถซื้อได้ใน Game Pass เนาะ เราจะได้นี่ ระดับ Divine เลยนะ Treasure Hunter นะครับ สามารถ skip ได้ด้วยนะ สี่ร้อย Robux ก็ในการเพิ่มเลเวลครับ เราก็มาทำภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์อันนี้มันเพิ่มเข้ามาเนาะ ใน quest ประจำสัปดาห์เนี่ย จะเพิ่มเลเวลอย่างมากเลย ก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เมื่อกี้ ระดับสูงสุดที่ ห้าสิบ โอเค ที่เพิ่มเข้ามาน่าจะมีอยู่สองอย่างประมาณนี้ก็คือ Title กับเอ่อ Treasure Hunt ทำ quest ประจำวัน ต่อไปผมจะพาทุกคนไปลง raid กัน จากที่เราหากุญแจมาแล้ว เอ่อ เดี๋ยวผมขอ save ตัวไว้นี้แป๊บ แวะดู อ่า ไม่มี เพราะเพิ่งกดไปไม่นาน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลง raid ของอ่ามังกรก่อนแล้วกัน ผมแนะนำนะครับ การลง raid หลังๆมานี้ให้รอมี buff ดีกว่าค่อยลงนะ เพราะมันจะเสียเวลา นี่ ใช้กุญแจแบบนี้นะครับ Dragon Key นะ เพราะว่าตอนนี้ raid แต่ละอันนี่มีโอกาส drop ของน้อยมากๆ ผมแนะนำว่า รอ buff raid ค่อยลง ทุกอันเลย หลังๆมานี่ยากโคตรเกขอปิด auto แป๊บ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเอ่อโอเปแล้ว มีใครทำโอเปได้แล้วบ้าง จริงๆผมทำได้แล้วนะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิว skill อีกทีนะ นี่ขออนุญาตเตรียมตัวนะครับ ไปตีเจ้าไคโดกัน นี่ เจ้าไคโดก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีเขาแต่ไม่มีผมนะจ๊ะ เลือดจะอยู่ที่ร้อยกว่าทีนะ ไหวหรือเปล่าทุกคน ชวนเพื่อนมานะ ก็เป็นอีก เอ่อ หนึ่งผลตื่นนะ ที่ผมคิดว่าโคตรคุ้มในการทำ เพราะว่าเป็น เป็นผลตื่นที่ skill กว้างมากๆ ตีกว้าง ตีกว้าง skill กว้างนะครับ โอเค เอาเมื่อกี้ผมตีเสร็จแล้วใช่ไหม เอาผมตัดผิดอะดิ <laughs> ก็พอตีไปแล้วนะครับ เราก็จะได้อ่าเป็น Dragon Essence ซึ่งเมื่อกี้ผม น่าจะตัดผิดก็ทุกคนก็เลยไม่ได้ดูใช่ไหม Dragon Essence อะใช้ประมาณ สามร้อยสิบห้า Essence นะถึงจะทำผลมังกรตื่นได้ทุก skill นะครับ งั้นไปกันต่อดีกว่าที่ Sun God Raid หรือว่า ผมเรียกอะไรดี เกียร์ห้าแล้วกัน ขอโทษนะผมตัดผิด ไม่ว่ากันนะ <laughs> ในเกียร์ห้าครับ ก็สถานที่ลง raid ก็จะเป็นเหมือนกันเลย รู้สึกว่าเป็นมาสามอันแล้วนะก็ ผลโอเป ผลมังกร แล้วก็เกียร์ห้านี่ที่จะเป็นห้องแบบนี้ นี่ลูฟี่ก็จะเป็นตัวที่อยู่เหมือนบนเกาะลอยฟ้าเมื่อกี้ แต่มีความพิเศษอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าความพิเศษของมันคืออะไร เลือดก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าทีนะ เยอะปะ ทุกคนว่าเยอะปะ ก็ลุยเลยลุยเลย สังเกตเลือดให้ดีนะครับ อ่า อยู่ๆก็หมด พอหมดแล้วยังไงต่อ มันฟื้นคืนชีพเฉย เห็นไหมครับ นี่เลือดขึ้นเลยนะ แล้วมันก็กลายเป็นเกียร์ห้า เลือดแปดร้อยทีทุกคน ไหวเปล่า อันนี้ผมขอตัดมาตอนที่สู้เสร็จเลยนะ เพราะว่า ผมใช้เวลานานมากในการตี อ่า ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีเอ่อ buff rate นั่นเอง ก็พอตีเสร็จนะครับ เรามีโอกาสที่จะได้นี่ Sun God Essence ใช้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า ชิ้นนะครับ ในการทำเกียร์ห้านะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็ skip ได้นะ ซึ่งสถานที่ skip ก็อยู่ที่เกาะเอ่อดอกไม้อะ Flower Country อยู่ใน หอคอย ลองไปหาดูนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ skip เกียร์ห้าได้ โอ้ วันนี้ไงใช้เกียร์ห้าอยู่ เท่ดีไหมทุกคน ดูท่าวิ่งดิ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ผมมาลงคลิปใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย